สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งลีฟเพชรยนต์กับช่องลีฟรถมือสองนะครับ วันนี้พามาชม Toyota C H R หนึ่งจุดแปด mid ปี สองพันสิบแปด คันนี้ครับ ราคาเปิดตัวคันนี้นะครับ เมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ย เปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน บาท ณ ตอนนี้นะครับ รถใช้งานไป เจ็ด ปี ราคาหายไปเกินครึ่งแล้วนะครับ แต่คันนี้สภาพรถนะ ผมบอกเลยว่าเอาไปใช้ต่อสบายใจได้เลยนะครับ สภาพยังดีอยู่นะ เดี๋ยวมาดูตัวรถพร้อมๆกันเลยนะ ทั้งภายนอกภายในนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ยังน่าใช้อยู่หรือไม่ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับ โดยรวมนะ กระโปรงหน้า กันชนนะครับ แล้วก็โคมไฟหน้า สภาพยังสวยอยู่นะครับคันนี้ ตัวโคมไฟเนี่ยไม่มีแตกร้าวนะ ไม่ขุ่นไม่เหลืองด้วยนะครับ เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มี Daytime Running Light ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจคเตอร์แบบฮาโลเจนนะ เป็นหลอดโปรเจคเตอร์เรียบร้อย แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะ สภาพสวย กระจังหน้านะครับ กันชนหน้าแน่นๆเลยนะครับ ยังไม่เคยโดนชนคันนี้ สภาพยังดีอยู่นะครับ โคมไฟสองข้างสวยเหมือนกันนะครับ เป็นโคมไฟแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ด้านข้างนะครับ ดูเหลี่ยมสันคมของตัวรถนะครับ ตั้งแต่ซุ้มล้อนะครับ ไล่ไปประตูหน้าประตูหลังนะครับ เหลี่ยมสันคมนะครับ ขึ้นเห็นเด่นชัดแบบนี้เลยนะครับ มองมุม สี่สิบห้า องศานะ สีโทนเดียวทั้งคันนะ ไม่มีเพี้ยนนะครับ คันนี้ ไม่มีสีเพี้ยนเลยนะ แล้วก็กระจกติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วเรียบร้อยนะครับ กับกระจกเดิมของแท้โตโยต้านะครับ ทุกบาน นะ ล้อแม็กของแท้เดิมติดมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อย ตัวนี้ให้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับ ใส่ยางโอตานิครับ ขนาดยางนะ ขนาดยางอยู่ที่ สองสองห้าทับห้าห้า นะครับ ใส่อยู่กับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะ ยางเนี่ยปี ยี่สิบสอง นะครับ สภาพ ใช้งานต่อได้อีกยาวนะครับ อ่ะ มาดูรอบคันกันนะครับ ด้านข้างนะ สีเดิมไม่มีเพี้ยนนะครับ กระจกแท้เดิมเส้นไล่ฝ้าอยู่ครบหมดเลยนะครับ ที่ประตูบานหลังนะ ไฟท้ายใสๆไม่มีแตกร้าวนะครับ ไม่ขุ่นไม่เหลืองด้วยนะครับ นี่ดูใกล้ๆเลย นะ ให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับ เหลี่ยมสันคมด้านขวาของตัวรถนะครับ ประตูหน้าประตูหลังนะครับ เห็นชัดนะครับ มุมมองจากมุมนี้ สี่สิบห้า องศานะครับ ขึ้นเป็นเหลี่ยมสันชัดๆเลย ไม่มีรอยสีโป๊นะ อันนี้ประตูบางๆแท้เดิมเนื้อเหล็กนะครับ ทั้งบานเลย นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมไล่จากหน้ารถไปหลังรถเลยนะครับ มาเปิดฝากระโปรง ดูโครงสร้างหน้ารถ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์พร้อมๆกันเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดฝากระโปรงไปพร้อมกันนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ Dual วี วี ที ไอ เครื่องตัวเดียวกับที่ใส่อยู่ใน Toyota Altis เลยนะครับ เดี๋ยวขอใส่ไม้ค้ำสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับสภาพเครื่องยนต์นะครับ ใช้งานไปแล้วเนี่ยหนึ่งแสนโลนะครับสภาพเครื่องยังดีอยู่ของ Toyota ไม่ต้องห่วงนะครับรถคันนี้มีประวัติศูนย์ครับ เข้าเช็คระยะตรงตามระยะตลอดนะครับกับทางศูนย์ Toyota ตัวโครงสร้างนะครับเบ้าโช้คสปอตเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพเดิมนะครับ ตัวน็อตนะไม่มีถอดขยับแก้มข้างนะครับตรงนี้อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะ อะลองดูตรงนี้นะครับทุกอย่างนะครับ โครงสร้างเนี่ยไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับฝากระโปรงนะตัวน็อตนี่ไม่มีร่องรอยของการขันไขนะฝานี่ฝาแท้ฝาเดิมเลยไม่เคยถอดนะครับปั๊มคำว่า Toyota มาให้ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ของจากโรงงานเลยนะอันนี้ ตัวแผ่นกันความร้อนนะครับตรงนี้ สภาพยังดีนะยังไม่หลุดลุ่ยไม่ย่นนะครับ สติกเกอร์มอกนะฮะ ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับคำเตือน สติกเกอร์กันรอยอยู่ครบหมดเลยนะครับ ฝาแท้เดิมไม่มีถอดนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายแก้มขวา คานหน้านะครับด้านข้างเบ้าโช้คสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่หมดนะครับ จาก โรงงานนะครับสภาพแบบนี้เดิมๆเลย จุด mark ต่างๆนะครับหลายๆส่วนเลยนี่ยังไม่เคยมีการถอดเลยนะจุด mark ยังตรงจุดเดิมอยู่เลยนะครับ นี่ฮะให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวเครื่องดีนะครับความร้อนไม่มีปัญหานะครับเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยซ่อมนะครับ ดูแลอย่างเดียวเปลี่ยนขัดเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเช็คระยะตามปกติ คันนี้นะครับเดินทางไกลหายห่วงครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับสำหรับในตัวเครื่องเดี๋ยวเข้ามาดูนะครับภายในห้องโดยสารนะครับเริ่มจากด้านหน้าฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับตัวนี้ จะเป็นเบาะปรับมือนะ ปรับมือแต่ว่ามีด้านหลังมาให้ด้านหลังเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะครับ อ่ะดูหัวน็อตนะครับ อันนี้แผงประตูนะตัวประตูนะครับน็อตตัวนี้ไม่เคยถอดเลยนะครับ น็อตเดิมนะฮะที่เสา บี นะครับสปอตเม็ดอาร์คอะไรนี่ของเดิมอยู่ครบหมดเลยนะครับเรียงตัวสวยงามนะอ่ะมันแน่นขออนุญาตไม่ถอดแล้วกันนะครับ มาดูที่แผงประตูฝั่งคนขับนะครับ ตัวแผงเนี่ยไม่มี ร่องรอย นะครับ นะไม่มีรอยขีดข่วนนะครับสภาพสวยๆอย่างนี้นะกระจกไฟฟ้าขึ้นลงทั้งสี่บานใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหานะครับเป็นออโต้แบบ one touch ทั้งทั้งสี่บานเลยนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็พับออโต้ด้วยนะครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับพวงมาลัยเป็นแบบหุ้มหนังนะครับสภาพพวงมาลัยนะไม่มีหนังถลอกลอกล่อนเลยนะครับเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับพวงมาลัยตรงนี้นะควบคุมเครื่องเสียงนะปรับ แต่งปรับแต่งหน้าจอนะครับแล้วก็มี cruise control มาให้นะครับเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid นะครับราคานี่หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันนะราคาป้ายแดงนะครับแต่มือสองคันนี้ครับเหลืออยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาดูในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับมีวัดรอบวัดความเร็วมาให้ตรงกลางเป็นจอ ที เอฟ ที นะครับแสดงหมดเลยนะว่าประตูบานไหนเปิดอยู่นะครับเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูแล้วกันนะครับประมาณนี้ ตัวนี้มี auto brake hold นะครับ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะ ขออนุญาตเปิดประตูให้สว่างนิดนึงนะครับ นะตรงกลางนะจะเป็นจอแสดงผลแบบนี้นะครับ ที เอฟ ที ครับเราก็ปรับแต่งได้นะ ว่าจะปรับแต่งเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะนะฮะนี่อัตราสิ้นเปลืองนะครับ อ่ามีหลายอย่างนะครับตรงนี้ นี่ในส่วนของหน้าจอนะครับอ่ะมาดู ในส่วนของตรงคอนโซลกลางบ้างนะครับ มีอะไรให้บ้างมีจอ pop-up นะครับแบบ เจ็ด นิ้วนะ touch screen ด้วยนะครับ เป็นจอ touch screen เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังด้วยนะครับ ค่อนข้างชัดนะ แล้วก็ Air Auto นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ปรับอุณหภูมิแยกกันได้นะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ตัวนี้นะ ฐานตรงนี้จะเป็นเปียสีดำ piano black นะครับ ตัวแอร์นะคีบไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สภาพสวยเลยนะ ดูคอนโซลด้านหน้านะครับ ตรงนี้ให้เป็น soft touch ด้วยนะ ออกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะ สีน้ำตาลไหม้นะครับ สภาพคอนโซลด้านหน้านะครับ ไร้ริ้วรอย คันนี้สวยจริงๆนะ รถไม่มีช้ำเลยนะครับ ใช้งานมา เจ็ด ปีนี่ดูแลรักษาอย่างดีเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีดำ piano black นะ คันนี้ให้แอร์แบ็กมาถึง เจ็ด ใบเลยนะครับ มีที่เสา A คู่หน้าซ้ายขวานะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยหนึ่งนะ แล้วก็ตรงหัวเข่า แล้วก็ปีกเบาะซ้ายขวานะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าอีกหนึ่งนะครับ มีทั้งหมด เจ็ด ใบนะ แผงประตูสภาพสวยนะทั้ง สี่ บาน เบาะหนังนี่สภาพสีดำแบบนี้นะ ไม่มี ไม่มีรอยขาดเลยอะนะครับ ฟองน้ำเนี่ยแน่น ๆ เลยนะครับเนี่ย กดไปนี่แน่น ๆ เลยฟองน้ำนะครับ เบาะยังดีอยู่นะครับ สภาพสวยเลย ภายในสวยทุกจุดจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นหัวเกียร์นะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับ ถุงหนังนี่ยังไม่ขาดไม่ย่นเลยนะครับ ถุงหนังยังสภาพสีดำเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะ มี auto brake hold ให้ด้วยนะครับ traction control นะมีให้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เป็นแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ขึ้นมาเนี่ย ระบบความปลอดภัย Honda อ่า Toyota นะครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ย จะมีเป็นพื้นฐานอยู่ละ พวกเบรก เอ บี เอส นะครับ ถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบ แล้วก็ traction control นะครับ กระจกแท้เดิม Toyota นะครับ ทุกบานเลยนะ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ซูมให้ดูทุกบานหรอกนะครับ แต่เป็นของเดิม Toyota ทุกบานของแท้เลยนะ ตัวเบาะด้านหลังนะครับ หนังไม่มีย่นไม่มีขาดนะครับ สภาพหนังเนี่ยสวยฟองน้ำแน่นๆนะครับ แผงประตูนี่ผมผมบอกแล้วนะ แผงประตูสภาพเขาเก็บมารักษาแบบเก็บรักษาดูแลดีนะครับ ไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนเลยนะครับ แผงประตูสวยทุกบานจริงๆนะ ฝ้าเพดานเนี่ยสะอาดสะอาดเลยนะครับ คันนี้ไม่ได้ลงยันลงเจิมอะไรเลยนะครับ ฝ้าเพดานสวยเลยนะครับ โครงสร้างดีหมดครับ รถไม่มีชนหนักนะ สีไม่มีเพี้ยนนะครับ ภายในสวยภายนอกใช้ได้เลยนะ กับรถอายุ เจ็ด ปีนี่ผมถือว่าสวยมาก นะครับ เบาะหลังเนี่ยพับได้นะแบบ สี่สิบ หกสิบ นะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะพรมสักหลาดสภาพสวยอย่างนี้นะฮะ สภาพเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเสื่อมไม่มีโทรมเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของล้ออะไหล่ตรงนี้นะครับ ท้ายรถนะ ตรงนี้ครับ เป็นชุดซ่อมยางนะครับแม่แรงชุดถอดล้อมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านล่างของรถนะครับนี่ซีลทางมะพร้าวนะสีครีมไข่ไก่ตรงนี้นะครับ แท้เดิมจากโรงงานนะครับสภาพแบบนี้เลยนะนี่ผมให้ไล่ไล่ดูนะซ้ายขวานะครับ โครงสร้างด้านล่างนะครับนี่คือตัวถังสภาพเดิมๆรถไม่เคยชนหนักนะครับไม่เคยจมน้ำด้วยนะครับสนิมไม่มีนะคันนี้ สภาพสวยครับ ประตูด้านหลังนะโช้คอัพไม่มีรั่วนะครับปิดเปิดได้สะดวกนะครับ รถสภาพดีนะ ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้ไฟเบรกดวงที่สามมีให้แล้วนะครับแล้วก็ครีบฉลามหลังคานะครับไม่มีปูดนะไม่มีถลอกไม่มีผุด้วยนะครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะคันนี้นะใครสนใจอยู่ คันนี้จัดได้เลยนะ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนประมาณเดือนละ เก้าพัน นะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูความชัดของกล้องหลังนิดนึงนะครับ อ่ะมันร้องนะเดี๋ยวผมปิดประตูก่อน นี่ครับความชัดของกล้องหลังนะนอกจากจะชัดแล้วนะมุมมองมุมมองของกล้องเนี่ยยังกว้างด้วยนะครับ ค่อนข้างกว้างเลย นะครับกล้องหลังมีเส้นกะระยะมาให้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Toyota ซี เอช อาร์ คันนี้นะครับใครสนใจหารถไปใช้งานนะครับเป็น Subcompact เอส ยู วี นะครับเป็นรถที่น่าใช้ดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิก นะครับสำหรับ Toyota ซี เอช อาร์ ตัว หนึ่งจุดแปด คันนี้นะครับไฟหน้านี่เปิดปิดออโต้ด้วยนะ อ่าอันนี้มันเปิดให้เองนะครับอ่า น่าใช้ครับคันนี้สนใจอยู่ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด สี่ แปด หก นะครับถ้าจะดูรถตัวจริงเข้ามาที่เสรีไทย หกสิบแปด มินบุรีนะครับอยู่กรุงเทพมหานครนี่เอง นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรขึ้นไว้ให้แล้วตรงนี้นะครับติดต่อหาผมโปรโมชั่นลูกค้าอย่าเพิ่งไปห่วงโปรโมชั่นนะดูตัวรถก่อนนะครับหาตัวรถที่ดี ถ้าตัวรถไม่ดีนะต่อให้คนขายเขาจัดโปรโมชั่นยัด โปรโมชั่นจัดเต็มมาแค่ไหนก็แล้วแต่ลูกค้าก็ได้รถไม่ดีอยู่ดีนะครับ อยากให้ดูเลือกรถนะครับเลือกรถที่สภาพดีแบบนี้นะโครงสร้างบอดี้รถภายนอกภายในสภาพเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆนะครับแล้วก็มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดแบบนี้นะครับ อ่ะคันนี้ ห้าแสนเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบแปด นะเป็นตัว หนึ่งจุดแปด มิตรครับสนใจโทรมาเบอร์โทรขึ้นอยู่ตรงข้างล่างนี้แล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบการรีวิวรถแบบนี้กดติดตามกดถูกใจไว้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ